ค่ะทุกคนมาพิสูจน์กันนะคะว่าขนุนลูกเนี้ยจะมีเนื้อให้เรากินไหมทุกคนดู มันจะเล็กกว่าหน้าคุณหนูแล้วค่ะ <laughs> มาเดี๋ยวคุณหนูจะพิสูจน์ให้นะคะ ทุกคน หอมหอมทุกคนอยากจะบอกว่าขนุนต้นเนี้ยเป็นขนุนที่ top ของบ้านคุณหนูเลยต้องบอกว่า top จริงๆเพราะขนุนต้นนี้นะหวานอร่อยมากเลยนะคะ ทุกคนคุณหนูว่าเก็บเมื่อเช้าเลยนะตื่นมาเดินไปดูดอกไม้พอดีไปเห็นนะคะว่าขนุนสุกพอดีนะคะ ทุกคน แล้วขนุนต้นนี้ข้อดีของเขาคือยางน้อยมากแต่เอ๊ะลูกเล็กขนาดนี้เราจะได้กินเนื้อไหมคะทุกคน ได้กินไม่ได้กินมาพิสูจน์กันเลยค่ะ หา <laughs> อะไรเนี่ย ทุกคนดู โอ้ยเนาะมันไม่สมบูรณ์ถ้างั้นลูกมันน่ารักแต่มันไม่สมบูรณ์เพราะว่าปกติลูกมันจะใหญ่กว่านี้นะคะทุกคนเหมือนที่คุณหนูเคยทำคลิปไปรอบก่อนๆเนาะแต่ว่า อันเนี้ยมันคงจะท้ายสุดแล้วเขาเรียกอะไรมันจะวายแล้วนะทุกคนมันก็เลยออกมาสภาพอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวคุณหนูจะชิมก่อนนะทุกคนมันจะกินได้ไหมฮะ <laughs> อ่ะล้างมือก่อน ยางไม่มีทุกคนดูดิไม่มียางนะไม่ต้องเช็ดยางให้ยากนะคะแต่ว่ามันคงเป็นขนุนที่ไม่สมบูรณ์เนาะลูกก็เลยเล็กนะทุกคน ขออนุญาตสลัดมือก่อน สลัดมือก่อน <laughs> อ่ะ ชิมดูแล้วดู เนื้อบางๆทุกคนมาดูซิว่าจะเป็นยังไง อือหือ ไม่น่าเชื่อ ว้าวอร่อยมากทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยว่าเนื้อบางๆแค่เนี้ยจะอร่อยนะคะทุกคน อืม มันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่แต่มันอร่อยค่ะ คือถ้าขนุนต้นนี้นะคะถ้าเกิดว่ามันสมบูรณ์นะไม่ผิดหวังเป็นขนุนที่ขนุนปลูกเองกับมือเลยนะคะทุกคนเป็นขนุนที่ เนื้อหวานกรอบอร่อยแล้วก็ไม่มียางนะคะขนุนต้นเนี้ย เอาละแสดงว่าลูกสุดท้ายที่อยู่นั่นน่ะกินไม่ได้แน่ทุกคนที่กินไม่ได้มันคือมันไม่มีเนื้อให้กินนะคะทุกคนเออแต่ลูกนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ อร่อยอร่อย อืม คุณหนูมีแบบต้นพูใหญ่นะแต่พูใหญ่ไม่อร่อยสู้ต้นนี้ไม่ได้นะคะทุกคนแต่คุณหนูว่าเพาะพันธุ์ไว้แล้ว เดี๋ยวถ้า เบี้ยมันโตเดี๋ยวจะเอาไปปลูกนะคะทุกคนเราจะได้มีมีขนุนอร่อยไว้กินต่อไปนะคะเนาะสำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนพิสูจน์กันเรียบร้อยแล้วถึงจะออกมาสภาพนี้แต่ก็กินได้นะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ